สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ใบมันบ้านนาจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการแกงบอนนะคะ แกงบอนใส่กะทิค่ะ ก็มีขั้นตอน ก็เอาบอนมาหั่นแล้วก็ต้มในน้ำกะทิก่อนนะคะ จะคัดแยกเป็นหางกะทิก็ได้ค่ะ ต้มกับหางกะทิก่อนแล้วหลังจากนั้นพอเนื้อบอนสุก เราก็เอาเครื่องแกงที่เราตำละเอียดแล้วเอามาลายน้ำลายกับน้ำกะทินะคะ เมื่อละลายเสร็จแล้วก็ใส่ลงไปในหม้อที่บอนกำลังเดือดนะคะ ใส่ลงไปให้หมดนะคะ เครื่องที่เราตำเอาไว้ละเอียด แล้วหลังจากนั้นเราก็คนให้เข้ากัน เมื่อคนให้เข้ากันเรียบร้อยแล้ว เราก็เติมด้วยส้มมะขามนะคะ น้ำมะขามเปียกค่ะ เพื่อที่จะปรุงรสชาติให้เข้มข้นมี3รสนะคะ เราก็ปรุงด้วยน้ำมะขามเปียก หลังจากนั้นเราก็ใส่กุ้งลงไปนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆจะติดตามดูตามคลิปไปเลยค่ะ เมื่อเครื่องของเราเข้ากันดีแล้ว เราก็ใส่กุ้งสดลงไปค่ะ เมื่อใส่กุ้งสดลงไปแล้ว เราก็ตามด้วยหัวกะทิที่เราคัดแยกเอาไว้นะคะ เป็นอันว่าเสร็จนะคะ นี่เลยค่ะ กุ้งสดๆ ได้มาจากทุ่งนานะคะ ใส่ลงไปแบบนี้ แล้วก็คนนะคะ คนให้เข้ากัน ตอนนี้หอมแล้วนะคะเพื่อนๆ รสชาติหอมน่าทานมากค่ะ เมื่อสุกแล้วเราก็ยกมาเสิร์ฟทานกับข้าวร้อนๆ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฝนตกน้ำท่วมนะคะ นี่ค่ะ คือแกงที่สุกแล้วตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ คลิปนี้หากเพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับใบมันบ้านนาด้วยนะคะ